สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในงาน UTCC Music Award สองพันยี่สิบสาม นะคะ โดยในงานนี้นะคะ ต้องขอบคุณท่านอธิการบดี รองศาสตราจารย์ ดรธนวัฒน์พลวิชัยนะคะ ให้จัดกิจกรรมดีๆนี้ขึ้นนะคะ โดยในวันนี้นะคะก็จะเป็นการ train เกี่ยวกับเรื่องการสื่ออารมณ์ผ่านบทเพลงค่ะ โดยเราเนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องว่าเราควรจะสื่ออารมณ์ออกมาอย่างไรแบบไหนนะคะ ผ่านบทเพลงที่เราเลือกค่ะ โดยพี่เฟิร์นดาราศิลปินช่องเจ็ดค่ะ
ตื่นเต้นนิดนึงค่ะตอนที่จะเข้าไปออะค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้คือรู้สึกแบบ ไม่ได้ตื่นเต้นคิดว่าแบบไม่น่าจะติดเพราะว่าเห็นคนเก่งๆก็เยอะเหมือนกันค่ะ
พัฒนาการระหว่างในวันออดิชั่นมาจนถึงวันนี้นะคะมีการเข้าคลาสถึงสองครั้งรู้สึกมั่นใจเพิ่มขึ้นมากไหมคะแล้วก็ได้รับความรู้แบบเพิ่มขึ้นมากๆเลยไหมคะ
ก็ได้รับความรู้เพิ่มขึ้นค่ะก็ เป็นการที่แบบว่าอ่าวันแรกใช่ไหมคะได้รู้ถึงว่าอ่าเพลงเนี่ยค่ะเข้ากับเราหรือเปล่าค่ะก็ทางพี่เขาก็จะแนะนำว่าเข้ากับเราไหมหรือว่าเป็นยังไงค่ะส่วนในเรื่องวันนี้นะคะก็ทำให้เราได้สื่ออารมณ์เพลงได้มากขึ้นค่ะแบบ ได้เข้าลึกถึงเพลงมากขึ้นยิ่งแบบยิ่งขึ้นนะคะแบบจากที่เราเข้าใจเพลงอยู่แล้วค่ะแต่ก็แบบพอเราได้เรียนเพิ่มขึ้นก็คือเข้าลึกเข้าไปอีกค่ะ
สวัสดีครับชื่อโฟนครับผมเรียนบริหารธุรกิจสาขาการตลาดดิจิตอลครับปีหนึ่งครับผม
อยากสอบถามว่าในวันออดิชั่นเนี่ยค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะตื่นเต้นมากไหม
ก็วันออดิชั่นนะครับผมก็รู้สึกว่าตื่นเต้นนิดหน่อยครับผมเพราะว่าก็เตรียมตัวมาค่อนข้างเยอะเลยครับ
ในนับจากวันออดิชั่นจนมาถึงวันนี้นะคะก็จะมีการเข้าคลาสถึงสองครั้งรู้สึกมั่นใจเพิ่มขึ้นมากไหมแล้วก็ในคลาสเนี่ยยากไหมคะ
ก็คลาสแรกนะครับก็คือคลาสเมื่อวานนะครับก็คือ รู้สึกว่า ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเลือกเพลงอะไรอะไรคือเพลงที่เหมาะกับเราแล้วก็การเข้าถึงอารมณ์เป็นยังไงครับผมใช่ครับแล้วก็คลาสวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่จินตนาการไม่ค่อยไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่เขาให้สร้างในเรื่องมาแต่แต่ก็ทำได้ครับรู้สึกว่า การที่เขาเอาคลาสเอาอะไรเข้ามาสอนเนี่ยทำให้เรารู้สึกมั่นใจในการโชว์มากขึ้นครับ
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ กดดันมากๆเลยเพราะคนออดิชั่นเยอะมากเลย มั่นใจมากขึ้นเลยค่ะ เหมือนอ่ารอบแรกการเรียนการสอนรอบแรกนะคะ ก็สอนให้รู้จักใช้เสียงมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ จากเสียงที่ไม่กล้าที่จะพูดก็กล้าที่จะแบบเปล่งออกมา ครั้งนี้เป็นการเรียนการสอนแบบการแสดงใช่ไหมคะ ก็จะมีความแบบมั่นใจในการแสดงของตัวเองมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ
วันนี้ก็สนุกสนุกมากเลยค่ะ คือคิดว่าน้องๆจากจากตอนแรกที่ได้รับโจทย์มานะคะ คิดว่าน้องๆจะต้องแบบ งงแน่ๆเลยเหมือนอย่างเฟิร์นเองครั้งแรกที่เฟิร์นเรียนการแสดงค่ะเฟิร์นรู้สึกว่าแบบ งงอ่ะมันคืออะไรการแสดงคืออะไรการสื่อสารอารมณ์คืออะไร inner คืออะไรงงไปหมดแต่ว่าวันนี้พอเหมือนได้ให้คำแนะนำน้องๆ แล้วน้องๆก็ทำงานกันอย่างตั้งใจ แล้วก็ในตอนท้ายของค่ะเอ่อของการเวิร์กช็อปนะคะ น้องๆก็ได้มาร้องเพลงจากคำแนะนำจากการบ้านที่เฟิร์นได้ให้ไปก็รู้สึกว่าน้องๆมีความเข้าใจมากๆเลยค่ะในเรื่องของการสื่ออารมณ์คือมันมากเกินกว่าที่เฟิร์นคิดมากกว่าที่เฟิร์นจินตนาการไว้ คือน้องๆเข้าใจในเรื่องของการสื่อสารอารมณ์มากๆเลยค่ะ แล้วก็มีความพยายามมากคือทุกคนแบบตั้งใจทำงานกันมากๆเลยค่ะ ก็อยากให้น้องๆประสบความสำเร็จกันทุกคนเลย
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ คือแบบว่าเห็นกรรมการแล้วแบบใจสั่นแต่ว่าก็ กรรมการใจดีค่ะยิ้มให้ก็เลยแบบเพลาความตื่นเต้นไปนิดนึงค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็มีคลาสเรียนกันมาถึงสามวันแล้ว อยากรู้ว่าในทั้งสามวันนี้ค่ะรู้สึกว่าคลาสเรียนวันไหนวันที่ยากที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าทำไม่ได้บ้างทำไมคะมีบ้างไหม
ก็มีเมื่อวานค่ะที่เป็นสื่ออารมณ์เพลงอะค่ะ คือยากมาก ก็ตื่นเต้นค่ะ เข้าเข้าใจรู้สึกว่าได้ทริคในการที่จะแบบเตรียมตัวในการขึ้นร้องวันต่อไปค่ะ
รู้สึกว่าได้เทคนิคอะไรเยอะมากครับ แล้วก็คุ้มที่เข้าคลาสเรียน
ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยในวันจริงเนี่ยได้เตรียมตัวอะไรไว้บ้างหรือยังคะไม่ว่าจะเป็นการเลือกเพลงเตรียมตัวทำให้ตัวเองเนี่ยหายตื่นเต้นในวันจริง
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าด้วยความวันนั้นคือป่วยด้วย แล้วเสียงคือไม่เต็มที่ค่ะ ก็เลยแบบ เลือกเพลงที่รู้สึกว่าร้องแล้วสบายที่สุดค่ะ ที่ร้องแล้วไม่ฝืน
อืมก็ถือว่าใจสู้มากๆเลยนะคะแล้วอย่างนี้เนี่ยในสามวันในคลาสสามวันที่เรียนมาเนี่ยค่ะรู้สึกว่าอ่ามีความยากง่ายแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
หนูมองว่าไม่ยากเลยค่ะ รู้สึก enjoy กับคลาสสามวันมากๆ สนุกค่ะ
แสดงว่าถ้า enjoy อย่างนี้เนี่ยวันจริงก็แสดงว่าต้องเตรียมตัวมาดีมากๆแล้วแน่ๆเลยค่ะต้องกำจัดความตื่นเต้นได้แล้วก็เลือกเพลงได้แล้วใช่ไหมคะ
เอ่อมีเพลงในใจแล้วค่ะ ก็คือเต็มที่ค่ะ
และจบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลาสเรียนของผู้เข้าประกวดของเราในวันนี้นะคะ และจะมีการจัดการประกวด semi-final ค่ะ คัดเหลือเพียง เจ็ด คนสุดท้ายในวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ และสุดท้ายจะคัดหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ อย่าลืมมาร่วมให้กำลังใจผู้เข้าประกวดของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันค่ะ